ช่วงนี้พริกมีราคา ผมจะมาบอกวิธีการป้องกันโรคพริกกันนะครับ นั่นก็คือโรคที่เกิดจาก เชื้อราอีกหนึ่งตัวที่สำคัญนั่นก็ มันก็คือ โรคใบจุดตากบนะครับ โรคใบจุดตากบเกิดขึ้นจากเชื้อราครับ ถ้าเกิดว่ามีการระบาดส่วนใหญ่จะระบาดกันในช่วง อากาศเย็นมีฝนตกชุกนะครับ ท้องฟ้าปิด ฉะนั้นวิธีการป้องกันและก็กำจัดก็คืออย่าให้ใบค่อนข้างเยอะมากจนเกินไปนะครับ แล้วควรจะให้ด้านล่างต้น มีลักษณะโล่งระบายอากาศได้ดี ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นหน้าฝนควรจะปลูกในแนว ไปในทางทิศทางตะวันนะครับ เพื่อจะให้แสงแดดเข้าไปฆ่าเชื้อ ได้ดีนะครับ และที่สำคัญถ้าเกิดว่าใช้ในกลุ่มของ สารป้องกันและกำจัด เชื้อโรคนะครับ เช่น กลุ่มเชื้อราชนิดดีไตรโคเดอร์มาหรือ จะใช้ในส่วนของ สารเคมีนะครับ ก็ ให้เลือกเป็นกลุ่มชนิดสัมผัสก่อนนะครับ เช่นพวกแมคโคเซป ไทแลม โพฟิแนบ พวกนี้นะครับสลับกับกลุ่มชนิดยาดูดซึม เช่นคาร์เบนดาซิน หรือว่าโปรคอลาด นั่นเองนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กด แสดงความคิดเห็นนะครับ แล้วก็กดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ หวังว่า วิดีโอที่ทำขึ้นมาทุกวิดีโอจะเป็นประโยชน์ แก่ท่าน ฝากติดตามหน่อยแล้วกันนะครับ